มีหลาย กระสอบที่หกนี่ คือกันเลยกระสอบ
ขอขอหน่อยครับขอหน่อย นี่แหละต้นไม้ใหญ่ๆครับอยู่อยู่ต้นไม้ใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยหมอหมอ นี่หมอต้องอยู่ตรงนี้ หมอหมอ
ไล่ ไม่จะไล่ หมอ
กี่คน
ปืน ปืนปืนปืนมา ปืนมา ปืนมา
รีบลบรีบลบ